สวัสดีครับ อันนี้เป็นเวลาประมาณ 01:45 นะครับ ตอนนี้เรือผ่าน10ทิศนะฮะ กำลังเคลื่อนตัว ออกจาก ปากอ่าวขนอมนะครับ สิ่งที่เห็นด้านหน้านะครับเป็น โรงไฟฟ้า ขนอมนะครับ กับการเดินทางทริป5 คืน 6 วันนะครับ
หายไปเยอะ
สายหวดปราจีนนะครับ พร้อมทีมงานนะฮะ ก็บางส่วนนั้นก็ หลับ บางส่วนก็ยัง
ๆจะขาดไหมเนี่ย
อยู่นะฮะยังดีดอยู่
จะขาดไหมเนี่ย
นะฮะ นะครับการเดินทางนะครับก็ เดี๋ยวเช้าเราก็จะทำการไหว้แม่ย่านางนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางออกมาก่อนนะครับ กับบรรยากาศที่ดีมากนะครับ
เยอะระวังร่วง
ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะฮะสายลมเอื่อยๆนะฮะ แอด พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ จะ มาติดตามกันต่อนะครับว่า เราจะไปตรงไหนนะครับ เราจะลุย เราจะหวด เราจะหัก หรือว่า เราจะสำเร็จแค่ไหนนะฮะ ก็ เดี๋ยวพบกันแล้วกันนะฮะ กับพวกเรานะครับ กับเรือผ่าน10ทิศนะฮะ บรรยากาศนะฮะ ตีป๊อปนะครับ ด้านบนนะครับ
หนักแน่น
ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาพบกันแล้วกันนะฮะ